สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาเลาะดู ปลาน๊อคนะน้าเขาโทรไปบอกว่าปลาน๊อคที่บ้านท่าลาดขาวก็มาเลาะดู น้ำมันลงมาใหม่ปลามันน็อกเขาบอกว่ามันน็อก 2-3 วันแล้ว <laughs> เรารู้ข่าวช้าเกินไป เป้าหมายคือปลาขาวนะ ไป เขาบอกว่าปลาขาวมันจะลอยอยู่ตรงกลาง แล้วมันได้เอาเรือมา ข้างฝั่งมันไม่ลอยมันมีแต่ปลาตะเพียนปลาขาวพวกนี้ลอย เห็นไหมอาปากงับงับอยู่นี่ ไม่เคยเห็นปลาขาวลอยหัวทักทีนะ พลาดอีกแล้วทริปนี้ รู้ช้าไป ตรงนี้มีปลากดลอยนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นปลากดเหลืองน้อย เต็มเลย มีแต่ปลาตะเพียนนะเห็นแต่ปลาตะเพียนปลาตะกก ตะเพียนใหญ่นั่น ไม่กระโดดอย่างนั้นนะ <laughs> ยิงปึ้งโดดปึ้งเลย เพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ลูกดอก <laughs> เหี้ยแล้ว นู่นตัวใหญ่เลย โอ้แต่ว่าลูกดอก ติดหญ้านู่นนะพี่น้องเลย โดดตุ้มเลยปลาผม เพียนไซโลนั่นน่ะ ไปปลากันครับ ไม่ยิงปืนสูนานเล็งโคตรนานอ่ะ ไม่รู้จะเล็งยังไง <laughs> ออกปลาโคน ขาวไม่มีก็จัดปลาตะเพียนนี่แหละ เลือกเอาตัวใหญ่ๆเอา อุ้ยมันคือหมิ่นจะขาดเลยเนี่ยปลาเนี่ย เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะพี่น้อง เกือบข้ามไหม ไม่ได้ยิงนาน ดึงออก จัดไปครับ หาดูไปเรื่อยๆเผื่อปลาขาวโผล่ขึ้นมาให้เห็นหนวดจักหนวดนะ ตัวนี้สวยอยู่ ยิงปลาน๊อคมันยิงง่าย ปลามันลอยหัวยิงตรงๆก็โดนหมด ยิงไงก็โดนนะ คือติดหญ้าติดอะไรนี่แหละ เลือกยิงเอาตัวงามๆเอา แต่ตัวใหญ่ไม่ทันเขาแล้วเขาเอาไปแต่เช้าแล้วนะผมมาสายแล้วนะ ผมมา8:30นะ ปลาตะเพียน
ตอนก็ลอยมึงไม่มา
<laughs>
นี่ลอยเต็มหน้าเต็มตา
มันลอยตั้ง3 วันแล้วนี่ครับ
เออ
เองก็ไม่รู้ <laughs> เขาไปกินจนเบิดแล้ว
โอ้ยเขาได้เป็นถุงปุ๋ยนู่นน่ะ
น่ะ
อยู่ก็นี่ทำอะไรเอาไม่เป็นดอกจ้ะ
เนี่ย
นอกจากเขาหาให้กิน นั่งดูมัน
นั่งดูมันลอยเนี่ย
นั่งดูมัน
<laughs> เสียดายไม่ได้มาตั้งแต่ แรกๆไม่รู้ ไม่งั้นได้ปลาข้าวเขาบ้างเนาะ
โอ้ยเขาได้ปลาข้าวกันเห็น
ตะเพียนตะเพียน ตัวยังไง นี่ครับตะเพียน ร้อย ง่ายเกินอ่ะ <laughs> ยิงปลาน๊อค ยิงยังไงก็โดนนะครับ ปลาน๊อคโอ้ใสสวยเลยตัวนี้ ใสสวยอุ้ยใสสวยอุ้ยตัวนี้ใสสวยอุ้ย เอา ขึ้นมากับผักบุ้งเลย ใสสวยครับ ตะเพียน แก้ว เอาชิบหายแล้วปลาผมกระโดดลงน้ำ พี่น้อง เอายังไงจับหรือว่ายิงดี เอาไว้นี่ปลามันลงน้ำเป็น <laughs> มา อย่า <laughs> โอ้ยเกือบไม่ได้กิน เดี๋ยว โอ้โดดลงน้ำเสยว่ะ <laughs> เดินเลาะหาดูปลาอยู่อ่ะ อย่าทำแบบนี้ ใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไปช่วยได้สแต็กจ้อยแหละ <laughs> นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตะเพียน โลกหัวข้างนั้นนะ มาใครไม่รู้ มาเล่นด้วยเฉย เดี๋ยวยิงปลาให้นะเอาไหม กินปลาไหม อยู่นี่แหละ รอดูปลาขาวใหญ่นี่ จะเห็นปลาขาวใหญ่ไหมเนี่ย นั่งลง นั่งลง ปลาตื่นมาเลย คลุ่มคลุ่ม ตรงนี้มีแต่ปลาเล็กว่ะ เลาะไปทางนู้น มาหมอกมานี่มา โอ้มันเป็นเพื่อนกูเสยเลยมึงเนี่ย เจ๋ว กระมัง ปะกระมังปะกระมัง นี่ดูผลงานแก กูจะเต็มกระสอบแล้วเนี่ย เอาดูนั่นนะกระมังนั่นนะเอาทำไม เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ <laughs> นี่ตัวนี้
ผมยิงไม่เห็นถูก
โอ้ถูกตัวเนาะเนี่ยสองตัวคู่กันอยู่เนี่ย เอาลำรถเอาหนึ่งสองสาม ปังเรียบร้อยตายคาที่เลยครับไปโดนสองตัวแล้วมั้งผมว่า
เหนือพิษ
โดนลูกปืนกระเด็นไปกับปลาปลากระเด็นไปกับลูกปืนเนาะ ดีไม่โดนสองตัว นี่เต็มหัวคาราเบลครับยิงปลาแบบไม่ต้องเสียเนื้อนะเข้าลูกตาทะลุลูกตาอีกฝั่งนึงนะครับ <laughs> แจ๋ว ของแท้ อุ้ยอะไรเว้ยนะเบี้ยเบี้ยเบี้ย
อะไรนะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ขี้เหร่นะปลารุ่นนี้ก็ ทอดนะ เขาเรียกปลาแดดเดียวทอดนะ นี่แจ๋ว เพียน หลังให้อยู่ครับอันนี้เห็นไหมช่องกล้วยนะ โบเข้าให้ โบเข้า ให้ กระโดดไปงั้นนะ โดนไหมนะ <laughs> โดนอยู่นะครับปลากระโดดไปครับลูกปืนเลยนะ อุ้ยคือโดดดีแรงแท้โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะเห็นแต่หัวงอกงอกคือตัวน้อยๆ ใสสวยนะครับใสสวยนะครับ 3-4 ตัวแล้วนะครับตะเพียนผมนะครับ มา ขึ้นมาขึ้นมา ยิงปั้งกระโดดตุ้มเลยไหม นี่นะครับ โอ้ ตกไปนู่นเลย นี่ ตะเพียน ใจนี้พอได้อยู่จัดไป เสียดายที่เรา รู้ช้าไปเนาะ ถ้ามาสัก เช้ามืดหรือว่ามาแต่เมื่อวานนี่ น่าจะได้เจอไอ้ข้าวบ้างนะวันนี้วันที่3แล้ว มันน็อกวันที่3แล้ว แล้วก็ผมมาสายกว่าจะไปส่งลูกไปโรงเรียนมาถึงนี่ก็8 โมงกว่า ปลาก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว จัดไปครับปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยโอ๊ยมดแดงกัด
นั่นอีกก็ดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอาแม่นะหัวลอยหัวดำปี้อยู่นั่นน่ะ เอารถเอารถ <laughs> ซ้อมมือไปก่อนพี่น้อง ปลาใหญ่ไม่มียิงปลาเล็กปลานงปลาน้อยไป ปั๊บเข้าให้ ตายเลย เอาปลาเกลือไปก่อนนะครับ <laughs> ปลาใหญ่ไม่ลอยแล้วนะครับ เราก็ยิงปลาไปฝากนานาฝากป้าอะไรที่บ้าน พอได้ทำปลาเกลืออยู่นะอย่าว่าเด้อ กำมังแดดเดียวนะแจ๋ว <laughs> ตะเพียนพี่น้อง แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นสูงว่ะ โดนอยู่ครับโดนอยู่ มันไม่ขึ้นมาปากนะตัวนี้ ได้ตัว จัดไปครับ
นั่นปลาหน่อยน้ำมีแต่ตัวใหญ่
นี่ดูผลงานนี่
นี่ก็ได้โอ้โหกินไม่หมดแล้ว
พอได้อยู่นะครับ
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย
ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับกำมังตัวหนึ่ง ไซส์2ตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่ฝ่ามือ จัดไปครับ จมวก ติดศูนย์ ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับใครสนใจก็สั่งได้ วันนี้ก็มาดูก็ขอบคุณ น้าสมชายนะครับที่โทรไปปลุกตั้งแต่เช้าแต่ผมไม่ได้รับ แล้วก็โทรไปบอกช่างละช่างละก็โทรมาหาผมอีกช่างละก็บอกว่าให้ไปดูหมาย ปลาน๊อคที่ท่าลาดขาวมันไม่ไกลบ้านก็เลยขับรถมาดูแล้วก็มาสายแล้วนะครับกว่าจะไปส่งลูกชายอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่เช้าดูเดี๋ยวลองดูว่ามันจะลอยอยู่หรือเปล่าถ้าลอยอยู่ก็มีลุ้นปลาขาวนะก็คอยติดตามดูอีก EP หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับบ้านไปลาบปลาตะเพียนกินกันจัดไปครับ
มาจากฟ้า ตาลาย
นี่เนี่ยก็ได้เนี่ยปรากฏ เต็มถังแล้วมั้งยาย เดี๋ยวดูนะ เออนี่
มันละรวยแล้ว
ของแท้ของแท้
มา